เสียค่า
จูด
เสียค่า
มาดูเราทำความสะอาดซุปเปอร์เกรซนะครับ เช็ดเร็ว นี่ก็อยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ
ครับผม
เช็ดเบาะด้วย
เช็ดกระนุยเซ่ เจ้า
จูด
บอลโอ้ยเสอะเลย
<laughs>
ขึ้นเสียงแล้ว ขั้นแขวดิ
เช็ดได้สะอาด
ครับ
ให้เลี่ยมเลย
ครับ
ดูจากเช็ดดูจากอะไรขับนี่
ผมขับโอ้พี่มีแต่พี่ขับอ่ะ
พี่ขับชั่วคราว
เนี่ยผมชอบตรงนี้ให้มันเลี่ยม
สุดเลย
นี่
มือค่อม ตามไม้แล้ว เช็ด
ครับ
หน้าด้วย <laughs> อย่า
เอ้าก็พี่บอยเช็ดหน้า
เมายังเรา
เช็ดหน้าใคร
เอ็งเมายัง
เช็ดหน้าใคร
เอ็งเมายัง
ยัง
ฮะ
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหมยัง
เหมือน แต่พี่บอยเช็ดหน้าใคร
ฮะ กินตัน เช็ดดิเช็ดอีกเนี่ยมันลายอ่ะเห็นไหม
ทำ นั่น
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลยมันใส่เลย เปรตอุ่นเย่ อุ่นอย่าลีตะโจ้ยแต่น้องข้างมันตีน้อง
ข้างไงเนาะ
เปลลีเปลงมา
จุดเจาะเนาะบ้าง
กี่ก็คนดังไงเนาะเปลงกุยตะบ้าน
อาราดังไงดัง
เอ้ย เสียงอะไรพี่ ใครเขาทำอะไร
ทำอะไร
ไม่รู้ กบมันเยอะบ่ตัวพี่ บ้านเนี่ย บ้านเนี้ยกบมันเยอะบ่
บ้านอะไรบ้านเก็บ บ้านเก็บบ้านกบบ้านเก็บ
ฝนมันหยุดแล้วจะมานั่งอุดอู้ทำแพะอะไรอยู่ในนี้
พูดจาเพราะหน่อยดิ
จะมานั่งอุดอู้อยู่ทำไมล่ะเจ้าค่ะ ท่านพี่กรุณา ลงไปดื่มเหล้าเดินเจ้าค่ะ
มาดูความ ผิดปกติของเรานะครับวันนี้
ผมไม่ได้เมาครับแค่มันไม่เหมือนเดิมแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรมันเจอน้ำอะไรไม่รู้
น้ำอะไร
ไม่รู้อ่ะมันใสๆอ่ะมันก็เหมือนน้ำดื่มปกติอ่ะแต่มันไม่เหมือนเดิมเลย
น้ำทิพย์เหรอ
มุกี้
<laughs> <laughs> ลงไปแล้วครับ โอ้ ไปเช็ดข้างนอกอีก โอ้ เฮ้ย เอาผ้ามาคืนเฮ้ย ผ้าน่ะ
ผมเป็นคนซักเด้อ
ยะ <laughs> โอ้ วันนี้ขยันครับ เดินเช็ดซุปเปอร์เกรซรอบคันเลย แบบใดวะนี่ ไม่ได้ พอ พอ โอ้ ขยันจริงครับวันนี้ ดู โอ้ เอา เอา โอ้ <laughs> ไปไหนแล้ว ไหน หายครับ ไปแล้ว วันนี้เจอพายุนะครับ ดูครับ น้ำเต็มเลย เนาะ อะไร เฮ้ย ជូនក្រោមទៅហើយ ជូនក្រោមទៅហើយ
เช็ดให้เนี่ย
ไม่ พอแล้ว พอแล้ว เอา เช็ดเสร็จ เอาไปตากอีก โอ้โห <laughs> เป็นยังไงเนี่ย ยังไง โอ้ย ลื่น ลื่น อื้อหือ เละเลยครับ ลื่นแน่นอน อะไร ฮะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ฮะ
ไม่กินเหล้า ไม่กินเบียร์เขา
ไม่มีอะไรกินเนาะ
เนี่ยแต่
ฮะ
ซื้ออะไรมา
ซื้อเบียร์นะ <laughs>